สวัสดีค่ะ พบกับสวน แลนา เฮากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมมะม่วงเบาค่ะ หรือมะม่วงเบาใต้นั่นเอง คือทางเราพาไปดูสลัดกันเยอะแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศดูมะม่วงกันค่ะ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็จะเป็นมะม่วงเบาใต้นะคะ กำลังติดผลเลยค่ะ นี่ค่ะ ช่อหนึ่งนี่แบบดกมาก ต้นนี้เป็นแบบเสียบยอดนะคะ เราปลูกมาได้ประมาณ 2 ปีค่ะ นี่ค่ะ ติดผลตั้งแต่ปีแรกนะคะ นี่เป็นปีที่ 2 ที่ติดผลค่ะ นี่ค่ะ ทุกช่อเขาจะแบบดกมาก แล้วเวลาเขาติดผลพวงหนึ่งช่อหนึ่งคือจะติดเยอะมากเลยนะคะ คือจะดกมาก เนี่ยค่ะ บางช่อก็กำลังจะเริ่มติดนะคะ นี่ค่ะ ที่สวนเราก็จะมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เห็นไหมคะ นี่ ด้านในตรงนี้ที่มองเห็น ก็จะเป็นผลที่ติดที่โตแล้วพร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูช่อข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผลที่ติดแล้ว ว่าผลเขาสวยแล้วก็น่ากินขนาดไหน นี่ค่ะ ของเราเราจะปลูกไว้ริมน้ำนะคะ นี่ค่ะ ตามริมคลองของเรา นี่ค่ะ ดูรอบๆต้นนะคะ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเขาเริ่มให้ผลผลิตแล้ว ติดดอกแบบติดผลเยอะมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูผลด้านในนะคะ ที่เขาติดแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ พวงหนึ่งคือเขาดกมาก เนี่ยค่ะ สูงนิดนึง เอื้อมไม่ถึง หรือว่าแอดมินเตี้ยก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ คือแบบดกมาก เย็นนี้เราจะต้องทำมะม่วงเบาน้ำปลาหวานทานกันค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงเบานะคะ เขาจะรับประทานเวลาที่ดิบค่ะ ผลดิบ ก็คือถ้าสุกแล้ว เม็ดเขาจะใหญ่มาก แล้วก็เนื้อคือไม่มีเลย แทบจะไม่มีเลยค่ะ น้อยมาก คือเขานิยมทานดิบมากกว่าทานผลสุกนะคะ นี่ค่ะ บางท่านที่ปลูกไว้เยอะๆ เขาก็จะไปแปรรูปได้หลายอย่าง เป็นพวกมะม่วงเบาแช่อิ่ม มะม่วงเบาดอง พวกนี้ก็จะขาย แล้วก็จำหน่ายกันได้ในราคาที่สูงนะคะ แล้วรสชาติของเขาอร่อยกรอบ ยิ่งเป็นลูกเล็กเอามากินกับน้ำปลาหวานนะคะ อร่อยมาก แล้วขายกิโลนึงนี่แบบแพงค่ะ ก็คือราคาค่อนข้างสูงเนาะ เคยซื้อทานในห้างแต่ก่อนที่เรายังไม่ได้ปลูกเอง กิโลละ 100 ถึง 120 บาทเลยนะคะ หรือบางที่ถึง 150 บาทเลย แต่ว่าก็คุ้มค่ะ คือรสชาติเขาอร่อยแบบไม่เสียดายตังค์เลยเนาะ นี่ค่ะ มะม่วงเบาที่สวนเราก็จะมีอยู่หลายต้นค่ะ แล้วก็ทยอยทยอยปลูก เนี่ยเดี๋ยวจะทยอยปลูกอีกนะคะ เพราะว่าอยากให้มีเยอะๆ เพราะรสชาติเขาอร่อยมาก ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับสวนแลนาเฮาด้วยนะคะ วันนี้พามาดูมะม่วงเบาใต้ค่ะ เดี๋ยววันคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงมหาชนก แล้วก็น้ำดอกไม้สีม่วง แดงจักรพรรดิบ้างนะคะ เพราะว่าเราจะทยอยทยอยทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมค่ะ หรือว่าท่านไหนสนใจหรือสงสัยสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้มาจบกันที่มะม่วงเบาลูกสวยๆค่ะ เย็นนี้มะม่วงน้ำปลาหวานต้องเข้าแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของเรานะคะ ฝากติดตามช่องสวนแลนาเฮาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ